เอาละครับท่านผู้ชมครับสวัสดีกันด้วยนะครับอยู่กับผม MTC นะครับหรือว่า Master Channel นะครับนั่นเองโอเควันนี้เราไม่มีอะไรมากนะครับก็ จะมาบอกรักผัวถุยนะครับไม่ใช่ครับผมจะมาสอน เปลี่ยนธีมนะครับใน Windows 7 นะครับท่านก็สามารถไปดาวน์โหลดกันเองได้เลยนะ ได้ที่นี่เลย นั่นก็เมื่อเราโหลดมาแล้วใช่ปะ แล้วก็ต้อง ไปที่ โฟลเดอร์ที่เราเก็บ ไว้นะครับที่เราโหลดไว้นั่นละ คลิกขวานะครับผมกดที่ Open นะครับหรือว่า Run as admin ได้นะครับ ในที่นี้นะ มันจะเป็นแบบว่าให้เราเลือกภาษาในการติดตั้งนะ ผมก็เลยเป็น English นะรอสักครู่ โอเคนะครับ เมื่อกี้เสียงดังไปนะผมเลยปิดไว้เลย จากนั้นก็กด next ไปนะครับกดติ๊กถูกทั้งหมดเลยเรื่องนี้เป็นอันแรก กด next อีกครับ next ครับแล้วกด install ไปนะครับแต่ในช่วงนี้ผมจะไม่นะครับเพราะผมติดตั้งแล้ว เปิดแม่ง นี่ครับธีมมันก็จะเปลี่ยนเป็นประมาณนี้นะ เมื่อติดตั้งเสร็จนะครับ คือปุ่ม start เนี่ยกับ เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่า แท็กใช่ปะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าแท็กอะไรข้างล่างเนี่ยนั่นละมันจะเป็น แบบ เป็น Windows XP นะ วิธีแก้ก็คือไปโหลดอันนี้มานะ โหลดเสร็จนะครับแล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ที่เรา โหลดมาจากนั้นกดเข้าไปเดี๋ยวคลิกเลยก็ได้ นะมันจะเป็นอย่างนี้นะครับหน้าต่าง แล้วติ๊กถูกตัวนี้ออกนะแล้วกด patch ไปแล้วก็รอสักครู่นะ แล้วมันก็จะให้เรารีสตาร์ทเครื่องหนึ่งครั้งนะครับ เมื่อรีเซ็ตมันก็จะเป็นเหมือนเดิมก็เราคลิกขวา เลือก แล้วก็ไปที่ธีมของเรานะครับหาธีมที่เราติดตั้งมาแล้วก็ดูชื่อเลยนะของเราจะเป็นนี้ใช่ปะ แล้วที่เข้าไปก็จะเปลี่ยนเรียบร้อย ได้แน่นอนครับรับประกัน ส่วน Icon นี้นะครับที่มันเปลี่ยนไปเนี่ย เช่นเนี่ย อินเทอร์เน็ตดาวน์โหลดเนี่ยครับมันเปลี่ยนเป็น Icon นี้นะครับอยากทำไง เดี๋ยวผมให้ลิงก์โหลดเลยแล้วกันใต้คลิป นะครับ ก็คือ Icon จะเป็นรูปประมาณนี้ นะครับ วิธีเปลี่ยน Icon ก็ง่ายๆเลย คลิกขวาที่โปรแกรมครับผม เลือกสุดท้ายเหมือนเดิม จากนั้นก็ ขีด Icon อะไรก็สักอย่างนะ กด browse ไปครับ ไปที่ที่คุณ โหลด Icon มานะ ก็อยู่ที่ดาวน์โหลด Icon แล้วก็เลือกอันเลยว่าเราจะเอาไหนนะ โอเค แล้วกด apply โอเคไป ส่วนในที่นี้ก็ผมก็ขอกลับลาไปก่อนแล้วกัน ขอบคุณครับ